อ่ะเกิดกันยก
สวัสดีครับ
เอาอย่าโดนน้ำมันเนอะข้าวสารนะ มุ้งนอกก็ได้มุ้งในก็ได้
ในในห้องนี้ไม่เหรอ
เขาเช็คเกี่ยวห้อง
ฮะ
ไหน
ไม้กวาดต่างๆรวมถึงไม้กวาดที่ทำความสะอาดวัดพาดหัวเห็นติ่งเขาซื้อเมื่อวานของผมแล้วก็ถือโอกาสเนี้ยเชียงกลางแล้วก็ อะไรนะทุ่งช้างก็ได้ ปิดเคาะโครงการสองเดือนแล้วประชุมใหม่เพิ่ม
เจ๊นุนบัง
ครับ
แล้วก็ให้ท่านท่านสติจับ
เดี๋ยวนะครับ
จะรับ
สุเมธ
ข้าวสารข้างในด้วย ครับ เตรียมข้าวสารข้างใน
เดี๋ยวนะครับ
ทำไปเลยอย่างนั้นอ่า เอาไปเจ็ดข้างนอกนี่แปดนะ ข้างนอกนี่สอง
สี่สิบสาม สี่สิบสี่
ไปเลี้ยงในตั้งมัดกันหมด
สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดทองข้างบนข้างล่างมีสอง
นะอันนี้สอง อ่าเอาแล้วข้างบนเอาข้างล่างนี่ลูก เอาไปสองใหญ่เอาเล็กเข้าขึ้นรถใหญ่
อันเล็กเอาขึ้นรถเอาขึ้นเล็กขึ้นรถเลยเดี๋ยวเอาไปอัยการต่อ
เอาเล็กขึ้นรถใหญ่ เดี๋ยวให้ขับ
อันนี้ขับเลยครับ
เดี๋ยวเขาไว้ในห้องอ่ะ
ห้องเพราะมันหนูอ่ะพวกนี้ต้องการเรื่องหนู
อ๋อแล้วไม่ไว้ในเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ไว้ไว้นู่นเดี๋ยวหนูดิคุมยาก
เฮ้ยไม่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 ใส่ในห้องเหรออ๋อ
ใส่ห้องดิอ๋อ
อ๋อใช่
ของเขาเดี๋ยวเรา พยายามจะให้จะให้ถ่ายตรงไหนเนี่ย
ไอ้ตัวน้อยๆอ่ะตัวน้อยๆคนสองคนก็ได้แล้วยกยกวาง
อ๋อสองถุงนี้ฝากให้ท่านเอาจอ เป็นกรณีพิเศษ
อ๋อ
ยกวางหลังยกวางหลัง
โอเคอ๋อทางนู้นเอามาโอเค
ของส่วนตัว
คนเดียว
ตรงนี้เขา
หลังตายห่านั่นน่ะ
เออตัน
ข้างบนอ่ะอยู่คนเดียว
ใครใครขับเมื่อคืนบอลขับเหรอใคร ไอ้ไอ้หนู ใครขับเมื่อคืนบอลขับเหรอ
เออ
คนนี้ออกเวรใหม่วะเนี่ย
ห้องนี้เพราะว่า
โอ้ยคุณปวดหลังแน่ข้างบนอ่ะ
ข้าวต้องลองดู
เจอคืนเนี่ย
ออกออกตรงนี้แค่ห้าสิบนะลูกนะเดี๋ยวไปนัดอัยการอีกสามในส่วนพันผักก็จะเอาที่พลเอกที่จักรท่านกรุณาน่าจะกรุณามอบให้
วันที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางภาคี กัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านซึ่งมี ศูนย์ตั้งอยู่ที่วัดมิ่งเมืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านที่นี้ ก็ได้รับความกรุณาจากท่านรติ
ช่อลำไย
ช่อลำไย อัยการสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดน่าน ท่านได้กรุณา นำข้าวสารทั้งสิ้น
สี่พันกิโล
สี่พัน กิโล มามอบให้ทางภาคีเพื่อที่ทางภาคีกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่าน จะได้นำไปสงเคราะห์แก่ประ